สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่จามมหาปุญโญ วัดป่าวิเวกวัฒนารามตำบลคำชะอีจังหวัด มุกดาหารนะครับผมเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของ ที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของหลวงปู่จามมหาปุญโญ วัด ป่าวิเวกวัฒนารามตำบลคำชะอีจังหวัดมุกดาหารกันนะครับผมเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่เหรียญที่ระลึกในวันพระราชทานเพลิงศพนะครับผมจะไม่ทันหลวงปู่นะครับแต่ก็ได้รับการอธิษฐานจิตจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานเป็นอันมากนะครับผม นี่ฮะ รูปด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงปู่จามนะครับผมในลักษณะของหลวงปู่จามผินข้างครึ่งองค์นะครับผมมีตัวหนังสือที่เป็นฟอนต์ลายมือของหลวงปู่นะครับผมเขียน ชื่อของหลวงปู่เองว่าหลวงปู่จามนะครับผม ดูเส้นสายลายริ้วนะครับผมที่เกิดจากการแกะบล็อกพิมพ์นี้เรียกได้ว่าฝีมือ สวยงามนะครับผม นี่ฮะดู texture ผิวหนังรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะครับผมเหมือนกับองค์หลวงปู่จริงๆเลยนะครับผม เรียกได้ว่า ฝีมือระดับชั้นครูนะครับผมแกะ พื้นเหรียญเรียบนะครับผม slope แล้วก็ เว้าเป็นแอ่งลงมาหาองค์หลวงปู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับผมเป็นความเรียบ แบบ สวยงามนะครับผมที่ ฝีมือนี่บ่งบอกเลยนะครับผมว่าเป็นฝีมือการแกะพิมพ์ระดับชั้นครูจริงๆนะครับผมขนาดของเหรียญนะครับผมตั้งแต่โค้งด้านล่างจรดโค้งด้านบนนี่จะอยู่ที่ 3.5 เซนติเมตรนะครับรวมกับหูเหรียญแล้ว 4 เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ ความกว้างจาก โค้งด้านหนึ่งไปจรดโค้งอีกด้านหนึ่งของเหรียญนี่จะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับ เหรียญ แกะเป็นรูปหลวงปู่นี่เรากับมีชีวิตเลยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆดู ริ้วรอย ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบเบ้าตารอยเหี่ยวย่นนะครับผม ของ ของมุมหางตานะครับผมกระพุ้งแก้มริมฝีปากนะครับผมฟันของหลวงปู่ปาก บ่งบอก ที่ถ้าใครเคยพบเคยเจอได้มีบุญเคยพบเคยเจอองค์หลวงปู่นี่หรือว่าเคยเห็นภาพนะครับจะเห็นได้ว่าเหมือนจริงมากๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะ เป็นที่ประดิษฐานมณฑปสรีระสังขารของ องค์หลวงปู่นะครับผมเป็นรูปของนกหัสดีลิงนะครับผมเป็นนกในตำนาน ที่ทางอีสานนี่เวลามี การพระราชทานเพลิงศพบุคคลสำคัญนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับเจ้าเมืองหรือพระสงฆ์ผู้ใหญ่นะครับผมก็จะประดิษฐาน มณฑปนะครับ สรีระสังขารไว้บนรูปนกหัสดีลิงนะครับผมถือว่าเป็นการบูชาแบบ สูงสุดนะครับผม ตัวหนังสืออักขระด้านบนนะครับผมเขียนเป็นอักษรธรรมขอมนะครับผมนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยานะครับผมก็จะเป็นคาถาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายใน สายพระกรรมฐานนะครับผมก็คือ ความตอนหนึ่งของ โมรปริตคาถานะครับผมหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าพระคาถานกยูงทองพระคาถายูงทองนะครับผม นี่ฮะ ความนอบน้อมจงมีแด่ผู้วิมุตติความนอบน้อมของข้าพเจ้าจึงมีแด่ผู้วิมุตติธรรมนะครับผมหมายถึงว่าการ เคารพบูชาซึ่ง ผู้ที่ไกลจากกิเลสแล้วนะครับผมย่อมเป็นคุณ ต่อผู้รักษาความนอบน้อมนั้นนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะเขียนที่ระลึก 5 มกราคมปีพ.ศ. 2557 นะครับผมซึ่งหลวงปู่จามนี้ท่าน มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 19 มกราคมปีพ.ศ. 2556 นะครับผมตรงกับเวลา 9.00 น.นะครับผมที่วัดป่าวิเวกวัฒนารามนะครับผมก็ได้เก็บเอาสรีระสังขารของหลวงปู่จนมาถึงวันที่ 5 มกราคมปีพ.ศ. 2557 นะครับผมก็ได้รับพระราชทานเพลิงศพนะครับสิริอายุหลวงปู่รวม 104 ปีนะครับ 75 พรรษานะครับ นี่ฮะก็จะ ด้านล่างเขียน หลวงปู่จามมหาปุญโญนะครับผมส่วนคำว่าจามด้านบนที่เป็น ฟอนต์ลายมือของหลวงปู่นี่เป็นโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดที่ตอกลงไป ในเนื้อเหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราไปเห็นเหรียญอื่นนะครับผมพอเทียบเคียงแล้วจะเห็นได้ว่าเป็นการตอกใน จุดเดียวกันแต่ว่าอาจจะมีการคาดเคลื่อนที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าเป็นการตอกโค้ดมือนะครับผม เนี่ยอาจจะตำแหน่งอาจจะอยู่ใกล้เคียงกันแต่ว่า ลักษณะอาจจะ ตอกเต็มตอกลึกตอกอะไรแตกต่างกันนะครับผมก็คือโค้ดนะครับ นี่ฮะขอบเหรียญก็ยกพื้นขึ้นมานะครับยกพื้นสูงขึ้นมาแบบเรียบนะครับผมเหรียญก็ เป็นเหรียญที่ไม่ได้เจาะห่วงนะครับผมเป็นเหรียญแจกในงานพระราชทานเพลิงศพถวายเพลิงสรีระสังขารนะครับผม นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมที่ แม้จะไม่ทันองค์หลวงปู่นะครับผมแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ระลึกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้รับความนิยมจากผู้ศรัทธาของ หลวงปู่จามเป็นอันมากนะครับผม ก็นำมาเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์นะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆที่ศึกษาเกี่ยวกับประวัติปฏิปทาของพระสายกรรมฐานของหลวงปู่มั่นนะครับผม องค์ของ หลวงปู่จามนี่ก็ถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์องค์หนึ่งของ สำคัญองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมซึ่งสมัยที่ท่านบวชนี่หลวงปู่หลุยจันทสาโรนะครับผมนำท่านไปฝากองค์กับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นก็ให้ ปริศนาธรรมพร้อมกับมอบเทศนาคำสั่งสอนนะครับผมให้ หลวงปู่ได้น้อมนำมาปฏิบัตินะครับผมจน เห็นบรรลุถึง ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมตามลำดับนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ